สวัสดีค่ะ ห่างหายไปนานกับ Makeup Tutorial นะคะ วันนี้ตาลกลับมาพร้อมกับการแต่งหน้าโทนน้ำตาลอุ่นๆ รับรองว่าลุคนี้ทำตามได้ไม่ยากเหมือนเดิม และน่าจะเข้าได้กับทุกสีผิวเลยค่ะ แต่ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก็เริ่มเลยนะคะ ก่อนอื่นตาลก็จะลงกันแดดก่อนค่ะ อันนี้คือบำรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ กันแดดวันนี้นะคะจะใช้ตัวนี้เลย Her Hyness นะคะ Sunscreen SPF 50 บวก PA บวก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 นะคะ ก็ตัวนี้ก็ทุกคนกล่าวขวัญถึงมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นแบบกันแดดที่เนื้อแบบน้ำมากๆ คือไม่เหนอะเลย ซึ่งก็แบบเบาจริงๆค่ะสำหรับในวันสบายๆของตาลนะคะ ก็ถ้าไม่ได้ออกแดดจัดๆอะไรก็จะใช้ตัวนี้เพราะว่าเนื้อเขาแบบเบาดีจริงๆค่ะ ก่อนลงรองพื้นตาลก็ใช้ตัวนี้ค่ะ Benefit นะคะ The POREfessional Primer ค่ะ ก็จะใช้นิดเดียวมากๆเลยค่ะ แค่นี้ แต้มแค่บริเวณแบบหน้าแก้มที่เห็นรูขุมขนเยอะๆนะคะ แล้วก็จมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันมันๆพวกเนี้ยนะคะ เป็นคนชอบใช้ primer อะรู้สึกว่าแบบมันช่วยให้เครื่องสำอางแบบติดทนมากขึ้นนะคะ แล้ววันนี้นะคะขอใช้ตัวนี้ค่ะ Lancome ค่ะ Teint Idole Ultra Wear ค่ะ ตัวนี้ก็มั่นใจในเรื่องของแบบการปกปิดนะคะ ที่บางเบาด้วยเป็นลูกรักอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ ถัดไปนะคะก็จะกลบรอยสิวจุดด่างดำต่างๆค่ะ ด้วยตัวนี้เหมือนเดิมเลย Shiseido ค่ะ ถัดไปนะคะตาลจะลงเบสให้กับเปลือกตาก่อนค่ะ ตัวนี้ Excel ตัวนี้นะคะก็จะทำให้แบบสีตาของเราอ่ะมันแบบว่าสว่างขึ้นนะคะทำให้แบบอายแชโดว์ของเรามันก็จะเห็นสีชัดขึ้นนะ แล้วก็ติดดีขึ้นด้วยค่ะ มาลงแป้งกันดีกว่าค่ะ ก็ใช้ตัวนี้เหมือนเดิมเลย Three ค่ะเมื่อกี้ตาลืมกันคิ้วทุกคนก็เลยแอบไปกันคิ้วมานะ ใครอยากดูแบบวิธีการเขียนคิ้วกันคิ้วแบบละเอียดอะไรเงี้ยแบบ101เลยก็เคยทำคลิปเอาไว้แล้วสามารถไปดูกันได้ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะพอกันคิ้วแล้วก็จะเขียนได้ง่ายขึ้นนะคะ วันนี้ตาลจะใช้ดินสอเขียนคิ้วของตัวนี้ค่ะ Shiseido นะคะ ราคาไม่แพง ก็เทคนิคการเขียนนะคะตาลจะเขียนท้องคิ้วก่อนค่ะ นี่ก็คือพอเขียนหางคิ้วได้เป็นแบบทรงที่ต้องการแล้วใช่ไหมคะก็จะเติมหัวคิ้วค่ะ ซึ่งตาจะใช้เป็นแบบทำให้เป็นเส้นๆนะคะ ตรงหัวคิ้ว ด้านในตรงหางคิ้วนะคะ เนื่องจากพอมีกรอบคิ้วแล้วเราก็จะแบบเห็นเป็นทรงมากขึ้นเนอะเราก็จะใช้วิธีการแบบถมลงไปนะคะ เป็นเส้นๆ สโตรกสั้นๆค่ะทุกคน เราก็ใช้แบบที่ปัดคิ้วมาปัดให้มันดูนัวขึ้นนะคะ ให้ดูเป็นธรรมชาติ ก็จะเห็นว่าคิ้วเราอะดูแบบ ละมุนขึ้น เดี๋ยวลองเทียบกับข้างนี้ ก็เดี๋ยวเราจะมาเซตขนคิ้วด้วยตัวนี้ค่ะ Benefit 24 Hour Brow Setter ค่ะ ตาลชอบตัวนี้มากเลยอะเอาจริง แต่ว่าติดอยู่อย่างเดียว ติดที่มันแพงทุกคน <laughs> แอบราคาสูงอยู่นะคะ คือตัวอื่นอะเอาคิ้วตาลไม่อยู่ แต่ตัวเนี้ยคือเซตได้จริง ก็คิ้วเสร็จแล้วนะคะ เรามาลงงานตากันบ้างดีกว่านะคะ ตาวันนี้นะคะจะใช้ palette นี้ค่ะ palette นี้นะคะก็คือ Melinda Nude Mellow Eye Palette นะคะ สีเบอร์ 01 Pumpkin Latte ค่ะ เป็นสีที่แบบดูแบบชอบมากๆ คือมันดูแบบ สีสวยอะทุกคน สีเขาดูแบบนัวละมุนตุ้นมากเลย อันนี้ที่ตาลเลือกสีของเขานะคะ จะเป็นสีที่เป็น matte ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็สีออกมาแบบโทน natural อะค่ะเริ่มแรกเลยนะคะตาใช้สีนี้ค่ะ ลงให้ทั่วเปลือกตานะคะ เป็นเบสก่อน ถัดไปนะคะตาจะลงสีนี้ค่ะ ก็จะลงทั้งเปลือกตาเลยนะคะ ตาจะบอกว่าตาชอบ palette นี้มากเลยอะของ Melinda คือราคาแบบถูกมาก แล้วคุณภาพคือแบบดีเลยอะทุกคน คือตารู้สึกว่าเนื้อเขาแบบเนียนนะ แล้วก็สีของเขาอะค่ะ มันจะไม่ได้เป็นสีที่แบบชัดเกิน คือถ้าชัดเกินอะมันจะแบบไม่ละมุนเนาะ แต่ว่าถ้าไม่ออกเลยอะมันก็จะแบบ ต้องบิ้วหลายรอบแล้วแบบน่ารำคาญอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยคือแบบตารู้สึกว่ามันแบบอยู่แบบจังหวะที่ดีมากๆ อันนี้ตาก็จะลงสีนี้นะคะ ทั้งแบบด้านบนแล้วก็ด้านล่างของตาเลยค่ะ เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องกันนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ ตาจะเบนสีให้มันนัวนะ ให้ฟุ้งก็เอาแปรงสะอาดๆค่ะทุกคน ที่แบบหัวแปรงแบบหลวมๆหน่อยนะคะ เอามาแบบเบลนให้ฟุ้งเลยนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ จะไล่สีตาด้วยตัวนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีที่เข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ การก็จะทาให้มันแบบว่าชิดขอบตาค่ะ ช่วงเฉพาะปลายตาเท่านั้นนะคะ พอเป็นสีเข้ม พอได้แบบนี้แล้วนะคะ จะเขียนตาล่างนะคะ ด้วยตัวนี้ค่ะ ใช้แปรงหัวเล็กๆนี้เลยนะคะ สร้างถุงใต้ตาเทียมนั่นเองค่ะ ทำให้เห็นถุงก่อนนะ แล้วเราก็เล็งจังหวะ เล็งแบบจุดที่มันเป็นถุงอะ แบบจุดที่มันเป็นเงาอะนะคะ ก็มันก็จะดูแบบฟุ้งเป็นธรรมชาติขึ้นนะคะทุกคน คือเนื่องจากว่า palette ของเมลินดาค่ะ เขาจะไม่มีสีที่มันเป็นแบบมุกๆเหลือบๆแบบนี้เลย คือจะเป็น matte ทั้งหมดเลยนะคะ ก็เลยไม่สามารถใช้ทำตรงนี้ได้ค่ะ ก็เลยขอยืมแล้วกัน palette อื่นนะคะ มาช่วย เดี๋ยวนี้เขาจะทำแบบตรงนี้ค่ะ ช่องว่างระหว่างตาบนตาล่างอย่างเงี้ยค่ะ เขาให้ทาไปเลยนะคะ ให้เห็นแบบช่องว่างระหว่างตาทำให้แบบตามันจะดูโตขึ้น จากนั้นนะคะ ยังไม่จบนะคะ เราจะมาลง inner ค่ะ ด้วยตัวนี้ Can Make ค่ะ ตัวนี้ก็เจ้าประจำนะคะ ก็ใช้บ่อยมากๆ เพราะมันดีจริงๆ คือหัวเล็กแล้วก็ไม่ไหลไม่เยิ้มเลยนะคะ คิดว่าจะไม่วิ่งเยอะนะคะ อันนี้ก็แบบเขียนให้ชิดขอบตาเลย เพื่อนๆสังเกตเวลาตันทานะ ตารู้สึกว่าแบบการที่เราลากแบบเป็นดอทๆอย่างเงี้ย มันจะได้ความเป็นธรรมชาติมากกว่า เดี๋ยวตาลจะเติม inner สีขาวนะคะ สีนูดนะ ภายในขอบตานะคะ ด้วยแท่งนี้ค่ะ คือพอเขียนแล้วนะคะ ตัวนี้มันจะทำให้ตาเราดูโตขึ้น มันจะหลอกว่าตาเราโต เสร็จแล้วนะคะ เรามาดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ากันค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ จะติดขนตาปลอมดังนั้นน่ะ ก็จะไม่เน้นความหนาอะไรมากนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้ Deja Vu ค่ะ Fiber Wig เพราะว่าตัวนี้มันดีตรงที่มันไม่เลอะทุกคน แต่ข้อเสียของเขาคือมันไม่หนาเลยนะคะ ก็เหมาะแล้วในการที่ใช้สำหรับประกอบการติดขนตาปลอมค่ะ และสำหรับขนตาปลอมที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็ใช้อันนี้เลยค่ะ เป็นของบอกต่อนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นรุ่นที่ Exclusive เฉพาะ Eve and Boy ค่ะ ตัวนี้ตารู้สึกว่ามันดูแบบธรรมชาติดีนะ 350 บาทได้ 10 คู่เลยค่ะ แล้วก็กาวติดขนตาปลอมก็เจ้าเดิมเจ้าประจำคือตัวนี้ Coslook ค่ะ เดี๋ยวตาลขอตัวไปติดขนตาปลอมแป๊บหนึ่งนะคะ ติดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวตาลจะเติมตรงหัวตานิดนึง เพราะว่ามันจะเห็นรอยต่อ เดี๋ยววันนี้เรายังไม่ลง contour เลยนะคะ ต้องลง contour ก่อนด้วยตัวนี้เลยค่ะ Peripera เสร็จปุ๊บเรามาลงแก้มกันค่ะเราใช้สีนี้ค่ะ Oh My Blush ของ 2P Original ค่ะ 401 Almond นะคะ สีก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นแบบออกแนวน้ำตาลนะคะ อิดๆ ต้องแบบเบามือมากๆทุกคน เพราะว่าสีเขาแบบมาเข้มเลยนะ เสร็จปุ๊บเราจะมาลงไฮไลท์ค่ะ วันนี้ไฮไลท์นะคะจะใช้ของ Hourglass ค่ะ ใช้สีนี้ค่ะ คือตาเลือกไฮไลท์ของ Hourglass นะคะ เพราะวันนี้จะแบบเน้นแบบนัวๆละมุนไม่ฟาดมากนะคะ คือถ้าเป็น Becca ที่ตาลใช้ประจำมันจะฟาดเกิน เดี๋ยวว่าทาปากกันค่ะ ปากนะคะจะใช้อันนี้ค่ะ 4U2 นะคะ ตัวนี้เป็นสี 07 ค่ะ Official Orange นะคะ สำหรับลิปด้านในปากนะคะจะใช้อันเนี้ยเติมนะคะ เป็นของ 4U2 ค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นสี 10 นะคะ Early Afternoon ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะเป็นรุ่นที่เป็นเหมือนแบบเนื้อแป้งๆนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวไปทำผมก่อนนะคะ Finish Look ที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ ลุคเนี้ยตันได้ inspiration มาจากยูทูบเบอร์ชาวเกาหลีค่ะ แต่ถึงแม้ว่าเบ้าหน้าเราจะไม่ใช่สายเกา แต่ตันว่าก็พอได้อยู่นะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว ใครชอบลุคนี้เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดว่าคราวหน้าตันจะมาแชร์ไอเดียแต่งหน้าลุคอะไรอีก วันนี้ลาไปก่อน บาย